ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็ฝากนะครับให้ทุกคนนะครับกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับแล้วตอนนี้ผมก็มีระบบสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีแจ้งข่าวสารทาง Discord อีกด้วยแล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ใน Discord นะผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ขอให้รับชมคลิปให้สนุกครับ เล่มที่ 11 บทที่ 5.2 นะครับคือต้องบอกกันว่าบทนี้นะมันติดเนื้อหาเลทนิดนึงนะครับ เวลาประมาณ 6 โมงเย็นตอนนี้นะเคียวก็อยู่ที่โซนพักผ่อนก็คือแบบว่าโซนนี้แบบว่าของกินเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งตัวซานาดะก็บังเอิญเจอคิโอพอดีตัวของซานาดะก็ได้ชมกลุ่มของคิโอนะครับที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม กลุ่มของคิริอินเสมอกันในอันดับที่ 6 ในการชนะ 9 ครั้งและแพ้ 3 ครั้งและถ้าพรุ่งนี้กลุ่มของคิริอินยังชนะอยู่เรื่อยๆกลุ่มของคิริอินอาจจะไปถึงอันดับแรกๆได้เลยแต่ตัวคิโอก็บอกนะครับว่าที่ผลลัพธ์มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าตัวเขานะครับมีพันธมิตรที่คอยช่วยเหลืออยู่ ซึ่งคนที่คิโอหมายถึงก็คือฮิโยรินะครับ ที่เธอนะครับสามารถจัดการกับโอชิบะนะหรือว่างานแก้วและอย่างอื่นฮิโยรินะครับก็ทำได้ดีกว่านักเรียนทั่วไปมาก และนี่คือสิ่งที่คิโอนะครับไม่เคยสังเกตเห็นเลยเวลาที่ตัวเขาอยู่กับฮิโยริอันนี้คิโอพูดกับตัวเองนะครับ ตัวซานาดะก็ได้ถามนะครับว่าคนของห้อง A ที่อยู่ในกลุ่มของคิโอเป็นยังไงบ้าง คิโอก็บอกว่าตัวฮาชิโมโตะไม่ได้เล่นเกมอะไรเลยเขาเหมือนตัวประกอบซะมากกว่าส่วนตัวยามามุระก็เข้าร่วมการแข่งขันบ้าง ซึ่งคิโอนะครับก็ไม่ได้พูดส่วนที่ยามามุระดูไม่มีชีวิตชีวาออกไปนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเธอดูหงอยๆนะครับ ซึ่งตัวคิโอก็พูดถึงพวกเขานะครับแค่ด้านบวกเท่านั้น และซานาดะแบบว่าก็ตั้งใจฟังมากเลยนะครับแล้วก็ได้ถามถึงโมริชิตะนะครับที่อาจจะให้ความร่วมมือไม่สิการสร้างสรรค์ซึ่งคิโอก็บอกว่าการสร้างสรรค์งั้นเหรอแล้วก็อาจจะจริงซึ่งโมริชิตะนะครับก็แตกต่างจากฮิโอริตรงที่เธอนะครับไม่ถนัดการใช้มือและซุ่มซ่ามซะมากกว่า ซึ่งคิโอก็ได้บอกซานาดะนะครับตัวเขาคิดว่าโมริชิตะนะครับกำลังจริงจังอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ผลสักเท่าไหร่รวมถึงความสามารถเรื่องการยิงธนูของเธออีกด้วย ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็ต่อคิวกันอยู่นะครับตัวของคิโอก็กินชานะครับส่วนซานาดะก็เลือกกาแฟร้อนตรงนี้บทพูดจะเยอะนิดนึงนะครับแต่ผมจะสรุปให้ฟังตัวซานาดะดีใจนะครับที่ทั้ง3คนได้อยู่ห้องเรียนกับคิโอแต่เหมือนคิโอจะไม่คิดงั้นนะครับแต่ตัวซานาดะก็บอกว่าที่ตัวเขาดีใจนะครับเพราะว่าอริสุเองก็มองแบบนั้นเหมือนกันตัวเขาบอกได้เลยว่าขนาดอริสุยังปฏิบัติกับคิโอในทางที่พิเศษกว่าคนอื่นแต่ตัวเขาคิดว่าฮาชิโมโตะคงจะโอเคดีแต่โมริชิตะกับยามามุระนี่สิ ตัวเขาคิดว่าพวกเธอทั้งสองอาจจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ ตอนนี้คิโอก็กำลังคิดกับตัวเองนะครับว่าที่ซานาดะพูดถึงสองคนนั้นเป็นเพราะว่าสองคนนั้นนะครับเป็นเพื่อนในห้องหรือเป็นเฉพาะแค่สองคนนี้เท่านั้นนะครับ ตัวซานาดะก็ได้บอกนะครับว่าตัวเขาคอยดูแลโมริชิตะมาตั้งแต่ปีหนึ่งแล้ว ซึ่งคิโอก็ได้บอกนะครับว่าถ้ามิยะได้ยินเรื่องนี้เข้าเธอคงร้องไห้แน่ และปกติซานาดะจะเป็นคนใจเย็นนะครับแต่พอได้ยินแบบนี้ตัวเขาก็ได้รีบพูดแก้ทันทีนะครับว่าตัวเขาสนใจแค่มิยะซังเท่านั้น ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามิยะคือใครนะครับไม่รู้ว่าห้อง A ไหมหรืออาจจะหมายถึงยามามุระแต่ผมคิดว่าไม่ใช่นะครับเพราะชื่อเต็มของเธอคือมิกิยามามุระนะครับ สรุปมิยะคือใครนะครับใครรู้ก็บอกผมด้วยนะครับเพราะว่ามันก็มีคนหนึ่งในห้อง A นะครับชื่อโมริมิยะอีกคนนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะ ซึ่งซานาดะก็ได้บอกเพิ่มนะครับว่าตัวเขานั่งข้างโมริชิตะมาตั้งแต่ปีหนึ่งแล้ว เธอเป็นคนที่พูดทุกอย่าง พูดแบบว่าไม่คิดนะครับ แล้วก็ไม่อายด้วย เพราะแบบนั้นเธอเลยมีปัญหาอยู่บ่อยๆ ซึ่งตรงนี้เคียวและซานาดะก็รู้นะครับว่าหลายคนในห้อง A ปฏิบัติกับโมริชิตะเหมือนคนนอก แล้วตัวเคียวก็ได้ถามนะครับ เพราะว่าตัวเขาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยถามว่าตัวโมริชิตะยังโอเคอยู่ไหม ซึ่งซานาดะก็บอกนะว่าใช่ ดูเหมือนว่าเธอจะไม่สนใจเรื่องที่คนรอบข้างปฏิบัติกับเธอแบบนั้น ซึ่งเคียวก็บอกนะครับว่าตัวเขาไม่คิดเลยว่าซานาดะจะกังวลขนาดนี้ และคิโยก็ยังบอกอีกว่าตัวเขานะครับเข้าใจที่ซานาดะพูด และตัวคิโยจะคอยดูแลโมริชิตะตลอดอีกวันครึ่งให้ และเหมือนว่าอารมณ์ของซานาดะนะครับจะดีขึ้นนะครับยังเห็นได้ชัดเจนเลย และระหว่างที่ทั้งคู่คุยกันก็ได้มีคนเรียกซานาดะนะครับ ซึ่งเธอคนนั้นก็คือมิยะเด็กผู้หญิงปีหนึ่งห้องบีนะครับ คือตรงนี้ผมหาข้อมูลนานมากนะว่ามิยะคือใครนะครับ แต่เป็นว่าผมค่อยเอาไว้เล่าท้ายคลิปแล้วกันนะครับ น่าจะยาวเลยนะครับไอเรื่องมิยะเนี่ย พอมิยะเห็นว่าตัวซานาดะนะครับกำลังคุยกับรุ่นใหญ่อยู่นะครับ ตัวเธอก็ได้โค้งคำนับนะครับ ซึ่งคิโยก็บอกว่าตัวเขานะครับจะไม่กวน ตัวเขาจะกลับห้องแล้วไว้เจอกันใหม่ซานาดะ ซานาดะก็ได้บอกลาคิโยนะครับ ระหว่างทางไปนะครับ ตัวคิโยก็ได้คิดกับตัวเองนะครับ คิโยบอกว่าพวกเขานะครับไม่ได้อยู่ด้วยกันนานขนาดนั้น ดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งคู่จะเข้ากันได้ดีเลยทีเดียว พวกเขาสามารถอยู่ร่วมกันได้และยังคุยกันแบบสนุกสนาน จะเป็นการฉลาดกว่า ถ้าเขาแยกตัวออกมาจากสถานการณ์ตรงนั้น ก่อนที่จะก่อปัญหาที่ไม่จำเป็น ตัดมาอีกฉากนะครับ ที่ตอนรับประทานอาหารเย็นนะครับ นักเรียนส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ห้องพักหรือห้องอาบน้ำนะครับ และส่วนตัวโทคิโตะนะครับ ก็ได้เดินออกจากห้องรวมไปหลังเห็นว่าอิชิซากิโทรมานะครับ ซึ่งตัวของโฮเซนคาซุโอมินะครับนักเรียนชั้นปีหนึ่งที่มีปัญหามากที่สุด ก็อยู่ในกลุ่มของโทคิโตะด้วย แต่ดูเหมือนว่าตัวโทคิโตะนะครับจะไม่ค่อยเห็นว่าโฮเซนเป็นตัวปัญหาสักเท่าไหร่ ความสามารถของโทคิโตะนะครับไม่ได้โดดเด่นพวกเรื่องการต่อสู้ความฉลาดและการพูดคุยนะครับ เหตุผลที่โทคิโตะนะครับยังยืนอยู่ที่นี่ได้โดยไม่ต้องกลัวก็เพราะว่าตัวเขานะครับอยู่ภายใต้การควบคุมของริวเอ็น พอตัวโทคิโตะนะครับมาถึงจุดนัดพบ ตัวเขาก็หงุดหงิดเลยนะครับเพราะอิชิสกิที่เป็นคนนัดตัวเขาแท้ๆนะครับกลับมาอยู่ที่นี่แต่ตัวอิชิสกิก็โผล่มานะครับซึ่งเหมือนโทคิโตะก็ยังโมโหอยู่นะครับ ที่ตัวอิชิสกิเรียกให้เขามาที่นี่แบบเร่งด่วน พอมาถึงก็ไม่บอกอีกว่าให้มาทำไม อิชิซากิก็บอกนะครับว่านายไม่รู้จริงๆกันเหรอ ระหว่างที่โทคิโตะกำลังโมโหนะครับ ตัวเขาก็รู้สึกในทันทีว่ามีแรงบางอย่างนะครับผลักเขาจากด้านหลังจนตัวเขาชิดกับกำแพง แล้วก็ได้มีเสียงปีศาจพูดกับโทคิโตะนะครับว่า นี่แกคิดว่าแกกำลังทำอะไรอยู่ ซึ่งพอโทคิโตะได้ยินนะครับก็ได้รู้ทันทีนะครับว่าคนคนนั้นคือริวเอ็นตัวโทคิโตะก็งงๆนะครับ และบอกว่าตัวเขาไม่เข้าใจและเขาไม่ได้ทำอะไรเลย ซึ่งแรงที่ริวเอ็นกดนะครับก็ทำให้แบบว่าโทคิโตะนะครับหนีไม่ได้เลย ตัวริวเอ็นก็บอกนะครับว่าลูกน้องเขาบอกมาแล้ว ซึ่งโทคิโตะก็ยังแบบว่าปฏิเสธแบบขาดใจนะครับแบบว่าตัวเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ตัวริวเอ็นก็บอกว่าลูกน้องของเขานะครับแจ้งมาแล้วว่าตั้งแต่มาที่ค่าย ตัวเขาได้รับรายงาน4ครั้ง ว่าตัวโทคิโตะพยายามเข้าหาอาริสุ พอชื่อของอริสุถูกเอ่ยขึ้นตัวโทคิโตะนะครับก็เริ่มทำตัวไม่รู้เรื่องนะครับตัวเขานะครับอ้างว่าตัวเขาพบกันโดยบังเอิญและแค่คุยกันนิดหน่อยซึ่งริวเอ็นก็ไม่เชื่อนะครับเพราะตัวโทคิโตะก็ไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกับอริสุ และตัวริวเอ็นก็บอกว่าตัวเขานะครับแจ้งคอนโดและยาจิมะเป็นพิเศษเพราะทั้งสองคนนั้นนะครับอยู่กลุ่มเดียวกับอริสุและบอกว่าตัวอริสุจะต้องจบลงภายในปีหน้าและห้ามเข้าไปยุ่งกับอริสุโดยไม่ไตร่ตรองก่อนและไม่มีทางที่ตัวของโทคิโตะจะไม่ได้ยินเพราะตอนที่ริวเอ็นบอกตัวโทคิโตะก็อยู่บนรถบัสและบรรยากาศในรถมันก็เงียบมาก แล้วโทคิโตะก็แบบว่าเถียงนะครับแต่แบบว่าริวเอ็นก็เถียงกลับได้หมดนะครับแล้วถามว่านี่นายต้องการจะเอาอริสุขนาดนั้นเลยเหรอ ซึ่งโทคิโตะก็บอกนะครับว่าตัวเขานะครับแค่อยากปลอบอริสุที่เพิ่งเสียเพื่อนไป แล้วริวเอ็นก็ได้ถามนะครับว่าตัวเขาต้องจัดฉากให้โทคิโตะลุกอริสุไหม แม้แต่ตอนที่ตัวอริสุแตกสลายไปทั้งร่างกายและจิตใจเมื่อตอนที่นายมีเซ็กกับเธอ ซึ่งโทคิโตะก็ทนฟังไม่ไหวนะครับก็แบบว่าพยายามสวนริวเอ็นนะครับแต่เขาก็โดนเตะซะก่อนนะครับ ตัวริวเอ็นก็บอกอีกนะครับว่า ถ้าตัวโทคิโตะพร้อมตัวริวเอ็นก็จะช่วยด้วยในการต้อนมุมอริสุ พอริวเอ็นรู้แล้วนะครับว่าโทคิโตะเริ่มโมโหนะครับแล้วจะเอาจริงแล้วนะครับตัวริวเอ็นนะครับก็ได้ต่อยไปที่ท้องของโทคิโตะนะครับจนโทคิโตะเข่าทรุดเลยนะครับแล้วเหมือนโทคิโตะจะเกลียดริวเอ็นจริงๆริวเอ็นก็แบบว่ากวนประสาทโทคิโตะต่อไปนะครับ แล้วบอกให้โทคิโตะเลิกช่วยอริสุได้แล้วซึ่งโทคิโตะมันก็แบบว่าแค้นริวเอ็นมากเลยนะครับซึ่งริวเอ็นก็ได้ท้าทายอำนาจนะครับโดยการปล่อยโทคิโตะและบอกให้เขานะครับมาสู้กับริวเอ็นโดยตรง และตัวเขาสัญญาว่าอิชิซากิจะไม่เข้ามายุ่งเรื่องนี้ ในขณะนั้นนะครับก็ได้มีบุคคลนะครับที่ไม่คาดคิดเข้ามา ตัวเขานะบอกว่าตัวเขามาหาโทคิโตะไพเซนนะครับ มันเป็นคำแสดงนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมอธิบายให้ท้ายคลิปนะครับตัวเขาส่งให้โทคิโตะไพเซนไปทำธุระแต่ตัวเขาไม่กลับมาสักที ซึ่งคนที่โผล่มาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับแต่เป็นโฮเซนนะครับปีหนึ่งห้องดีและทั้งคู่นะครับก็มีมิตรภาพที่ดีต่อกันมาอย่างยาวนานนะครับระหว่างริวเอ็นกับโฮเซน ไว้ผมขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับบทที่ 5.2 นะครับคือแบบ ผมไม่รู้นะครับ คือจริงๆคำที่ผมแปลได้แล้วแบบอ่ะเล่าของในส่วนของมิยะก่อนครับคือมิยะเนี่ยผมหาข้อมูลนานมากนะว่ามันคือใครนะครับหาเกือบปี3ทุกคนเลยครับ เอ้ยไม่ใช่ปี3นี่ปี2นะครับตั้งแต่ห้อง A B C D นะครับว่ามิยะคือใครนะครับผมก็ไม่เจอนะไอ้ที่แบบว่าถ้ามิยะได้ยินเรื่องนี้คงเสียใจนะครับผมก็เลยแบบเอ้ยช่างมันละกันเดี๋ยวเขียนในคลิปว่าไม่รู้จักนะครับ ก็เลยเขียนสคริปต์ไปนะครับแล้วก็อ่านต่ออีก 2-3 หน้านะครับจนมิยะมาเฉลยนะว่ามันคือเด็กปี1ห้อง B นะครับคือแบบโอ้หาข้อมูลนานจัดเลยแล้วแบบในอนิเมะก็บอกว่าคนที่เดินเข้ามาโค้งคำนับนะก็คือมิยะนะครับ ซึ่งไอ้ที่ผมบอกว่าซานาดะคุยกับรุ่นใหญ่คือคิโอนั่นแหละครับทุกคนน่าจะเข้าใจนะ แล้วก็ในส่วนของไพเซนนะครับมันคือคำแสลงนะครับในนิยายมันเขียนไว้นะว่า มันเป็นคำแสลงที่แบบไม่ค่อยให้เกียรตินะครับ แบบว่าจากคำว่าเซนไปนะครับ SENPAI นะก็เป็น P E N S A I นะครับเอ้ย P I เอ้ย P A I S E N นะครับจะเซ็นไปเป็นไปเซ็นนะครับ มันแบบว่าพวกคำแสดงนะครับ แล้วก็ไอ้ส่วนของอลิสุเนี่ยผมไม่รู้นะทำไมริวเอ็นมันถึงพูดแบบนี้นะครับ น่าจะมีหลายอย่างที่โทคิโตะแบบแสดงชัดเจนจนถึงขนาดที่ ริวเอ็นสังเกตได้นะครับ ว่าแบบโทคิโตะอาจจะพยายามจีบอลิสุอะไรแบบนี้นะครับ แต่ไม่น่าถึงขั้นที่ริวเอ็นพูดนะ มันน่าจะพูดเวอร์เกินไปนะครับน่าจะแค่ปั่นประสาทกับอลิสุเอ้ย น่าจะแค่ปั่นประสาทโทคิโตะเฉยๆนะครับแล้วสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ บทหน้าน่าจะเป็นโฮเซนกับริวเอ็นเจอกันนะครับ แบบว่าทั้งคู่นี่ก็ซัดกันบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับทุกคน